สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ของชาวราศีกุมภ์นะคะ หรือว่าชาวลัคนากุมภ์ก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ The Hangman นะคะ ชาวราศีกุมภ์เดือนนี้นะคะ จะมีภาวะที่ค่อนข้างน่าอึดอัดอยู่ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ หรือบางคนก็จะสุขภาพไม่ค่อยดีนักนะ สุขภาพร่างกายเจ็บป่วยบ่อยนะคะ หรือว่าเจ็บแล้วก็ออดๆแอดๆเรื้อรังนะคะ คุณจะรู้สึกตัวเองไม่ค่อยแข็งแรงนัก หรือบางทีหัวคิดไม่ค่อยแล่นสักเท่าไหร่นะคะ บางคนก็อาจจะโดนคนรอบข้างเขาติงเขาเมาว่าเอ๊ะทำไมเราเป็นคนพิสดารคิดอะไรที่มันแบบว่าสวนทางชาวบ้านเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินโดยตรงนะคะ Knight of Cups นะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ เรื่องเงินเรื่องทองอาจารย์มองว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ถึงกับจะติดขัดอะไร แต่ถามว่าโหเงินจะโฟลว์เข้ามาเลยดีไหมแบบปังๆเลยหรือเปล่าก็ยังไปไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ก็พอมีพอกินพอใช้ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นักนะคะ เดือนนี้จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของของสวยๆงามๆความสุขส่วนตัวความบันเทิงส่วนตัวเข้ามาด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีนะมีหนุ่มๆสาวๆหรือว่ามีคนมาเปย์มาซื้อของขวัญของฝากอะไรให้นะคะ ต่อมาไพ่ในภพสหัชชะนะคะ Ace of Cups นะคะ เพื่อนฝูงคนรอบข้างสังคมคุณหรือกระทั่งเพื่อนร่วมงาน ช่วงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างดี บางคนอาจจะได้เริ่มคุยเริ่มปิ๊งกับคนรอบข้างนะคะ เป็น first love เป็นรักแรกพบนะคะ หรือว่าอยู่ๆก็นะจากเพื่อนพลิกความรู้สึกไปเป็นอีกอย่างนึง แล้วก็เพิ่งเริ่มรู้สึกดีกับเขาในระยะนี้ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ King of Cups นะคะ บางทีภายในบ้านนะ พอมันมีเรื่องอะไรกันแล้วมันก็ไม่ค่อยจะพูดกันออกมาตรงๆนะคะ นั่งเงียบนั่งทับปัญหานิ่งๆไว้อะไรไว้นะคะ แต่บางทีก็ดูเหมือนไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่โตหรอกแค่ อะไรที่มันจุกจิกรำคาญใจบ้าง หรือทำให้สับสนอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ ระวังน้ำท่วม ระวังท่อแตก ระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับน้ำภายในบ้านนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ Four of Cups นะคะ ลูกหลานบริวารนะคะ หรือว่ากระทั่งลูกน้องเราอะไรเราเนี้ย ช่วงนี้ทำตัวน่าเบื่อหรือว่าเรื่องมากทำตัวเบื่อเบื่ออยากอยากนะไอ้นั่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอานะคะ เรื่องเยอะเงื่อนไขเยอะ แต่ถามว่าจะเอาอะไรจะชัดเจนอะไรได้ไหมก็ไม่สามารถจะชัดเจนได้ เพราะว่าตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอายังไงดีเหมือนกันนะเอาใจยากลูกๆบางทีก็แบบทำตัวเบื่อแม่เบื่อพ่อซะอย่างนั้นน่ะนะคะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะ Three of Wands นะคะช่วงนี้อุปสรรคปัญหาของคุณอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารเนาะหรือเรื่องของการที่คุณมักจะมีความคิดความเห็น หรือว่ามีทัศนคติอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างขัดแย้งกับคนหมู่มากกับคนในสังคม หรือกับคนในโซเชียลมีเดียนะคะโพสอะไรออกไปนิดนึงที่เป็นเรื่องของเราเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเราทัวร์ลงซะงั้นน่ะเนี่ยนะคะ การรอคอยคำตอบรอคอยข่าวสารจากใครใดๆก็ตามทีช่วงนี้อาจจะยังมาไม่ถึงนะต้องรอไปก่อนนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Ten of Cups นะคะคนโสดนะคะอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยก็น่าจะแฮปปี้ดีอยู่แล้วแต่ให้ระวังนิดนึงคุณอาจจะมีคนมีครอบครัวแล้วมาจีบได้ คนที่มีครอบครัวแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะความรักของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างโอเคนะมีความสุขตามอัตภาพใครที่ยังไม่ได้แต่งงานกันก็อาจจะมีโครงการย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะเป็นครอบครัวชัดเจนหรือว่าวางแผนมีบุตรมีลูกอะไรกันในเดือนนี้ คนที่มีคนคุยนะคะแล้วถ้าหากว่าคนคุยของคุณเนี่ยยังมีพันธะนะคะยังมีความสัมพันธ์ของเขาอยู่นะดังนั้นมองได้ว่าช่วงนี้อาจจะต่างคนต่างอยู่เนาะเขาก็ต้องไปยุ่งหรือไปจัดการกับลูกกับครอบครัวเขานะคะไม่ค่อยมีเวลาให้เราสักเท่าไหร่นักนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่ก็คนราศีกุมนี่แหละแต่ว่าเป็นไพ่ภพมรณะนะคะ Six of Pentacles นะคะเรื่องของสุขภาพร่างกายมองว่าเป็นหายหายนะคะใครที่มีโรคประจำตัวหรือโรคเรื้อรังอะไรใดๆนะคะคุณอาจจะต้องมีการเสียเงินเสียทองนะคะเสียค่าหมอเพิ่มเสียค่ายาเพิ่มเสียเรื่องของค่าอาหารเสริมเพิ่มอะไรบางอย่างเนี่ยเพื่อทำให้ร่างกายอยู่ในสภาพที่ดีเหมือนเดิมนะคะก็จะมีเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะบางคนอาจจะได้เป็นลักษณะของเงินตกเบิกเงินจากการที่เราส่งค่าประกันประจำปีไหมในช่วงนี้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะนะคะ Seven of Swords นะคะ ชาวราศีกุมภ์คนที่คุณต้องระวังมากที่สุดในระยะนี้นะคือเจ้านายของคุณเองหรือว่าผู้ใหญ่ของคุณเองนะคะดูเหมือนเขามีเรื่องลับลมคมในมีอะไรบอกคุณไม่หมดนะคะจะใช้งานคุณก็ให้ข้อมูลคุณไม่ครบถ้วนหรือบางทีเนี่ยใช้คุณทำงานนะคะแต่ว่าขโมยผลงานคุณซะอย่างนั้นน่ะก็มีนะคะบางทีผู้ใหญ่ของคุณเจ้านายคุณเนี่ยไว้ใจไม่ได้เองนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงนะคะ The Mercury ขอไพ่ค่ะ The Magician น่ะนะคะ มีโอกาสเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ หน้าที่รับผิดชอบอะไรใหม่ๆเข้ามา หรือบางคนอาจได้ย้ายงานได้ตำแหน่งใหม่อะไรอย่างนี้ไปเลย ก็ได้เช่นกันนะคะ แถมเป็นงานที่น่าสนใจด้วย หรือบางทีคุณอาจจะถูกส่งให้ไป kick off งาน ไปสตาร์ทงานนี้ ไปเริ่มโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ ให้คุณเป็นคนได้ริเริ่มได้วางแผนในขั้นตอนแรกก็ได้เช่นกันนะคะนะโชว์ฝีมือให้เต็มที่นะคะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างดีนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพลาภะนะคะ Queen of Swords นะคะชาวราศีกุมภ์เรื่องของโชคลาภนะอาจจะมีเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดคนสนิทนะคะให้ของขวัญของฝากเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าเรื่องของโชคลาภเดือนนี้ยังไม่เห็นนะคะยิ่งเล่นยิ่งเสี่ยงยิ่งแบบว่าคาดหวังมากก็ยิ่งหัวเสียมากด้วยนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศนะคะ Four of Swords นะคะชาวราศีกุมภ์นะคะ สัมพันธ์กันหลายใบเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเดือนนี้เนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องแบ่งเวลาพักผ่อนแบ่งเวลาไปรักษาสุขภาพให้มากหน่อยนะคะ ดูเหมือนว่า ปัญหาร่างกายปัญหาสุขภาพของคุณที่มันเคยแบบสะสมเรื้อรังมานานแล้วเนี่ยมันจะมาออกฤทธิ์ออกเดชได้ในเดือนนี้นะคะตรงไหนที่มันแบบรู้สึกเหมือน ช่วงนี้ว่างช่วงนี้พักได้อะไรเงี้ยก็ลาพักไปเลยไม่ต้องฝืนไปทำงานนะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่พักตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสว่าโรคมันจะดำเนินขึ้นไปแย่กว่าเดิมได้ในอนาคตนะคะ โปรเจกต์งานบางอย่างอาจจะถูกเริ่มและโปรเจกต์งานบางส่วนอาจจะต้องมีการถูกโฮไว้นะคะหรือว่าผลักดันไปข้างหน้าไม่ได้แล้วก็มันไม่ใช่ความผิดของคุณนะคะมันเหมือนว่าปัจจัยมันอยู่ที่คนอื่นมากกว่าดังนั้นเนี่ยถึงเวลาที่อะไรควรหยุดหยุดไว้ก่อนนะคะไม่ต้องไปฝืนฝืนแล้วไม่ได้อะไรนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนราศีกุมภ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์กันมาในช่องด้านล่างช่วยอาจารย์เปิดการมองเห็นหน่อยนะคะจะขอบคุณมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย